กิจกรรมเชิดชูเกียรติอสม.อำเภอพระแสง อำเภอพระแสงเรามีอสม.ดีเด่นระดับชาติ พี่น้องอสม.ของเราทุกคนมีความเข้มแข็งพร้อมที่จะดูแลสุขภาพของคนพระแสง วันที่ 20 มีนาคมของทุกปีเป็นวันอสม.แห่งชาติ ปีนี้อำเภอพระแสงเรามีอสม.ดีเด่นระดับชาติ สาขาทันตสุขภาพ คืออสม.กรกนกคมสันหรือน้องเงาะ ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีทั้งท้องที่ท้องถิ่นเห็นความสำคัญของอสม.ผมหวังว่าอสม.ทุกคนเราจะนำสุขภาพที่ดีไปให้กับบ้านอื่นชุมชน สู่สังคมพระแสงขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านมีสุขภาพดีมีภาวะที่เป็นสุขทุกๆคนครับ ที่สำคัญที่สุดครับชมรมอสม.ที่นี่พี่น้องอสม.ของเราทุกคนที่พระแสงมีความเข้มแข็งพร้อมที่จะดูแลสุขภาพของคนพระแสงพร้อมที่จะเป็นต้นแบบให้คนสุราษฎร์ธานีและอสม.ทั้งประเทศครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน แล้วก็วันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังนะครับของพี่น้องชาวอสมทั้งพันกว่าคนของพระแสงนะครับได้มาร่วมกันจัดกิจกรรม อย่างที่ท่านนายแพทย์ได้ยืนยันนะครับว่าอสมพระแสงพร้อมที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวพระแสงทุกคนครับ